สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับ และวันนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้ครับผมไม่ได้พามาแค่ดูที่ดินนะครับ แต่ว่าพามาดูบ้านด้วยนะครับ เป็นที่ดินพร้อมบ้านนะครับ เป็นออกแนวบ้านห้องแถวนะครับ ผมมีทั้งหมด 3 หลังนะครับ ที่กำลังจะบอกประกาศขายราคาย่อมเยามากจิบจิบครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำมีพื้นที่ซักล้างหรือว่าห้องครัวให้ แล้วก็มีห้องโถงราคา 490,000 เท่านั้น ว้าว น่าสนใจใช่ไหมครับผม บ้านหลังนี้ครับ ติดกับถนนลาดยาง ทวาบ ตรงนี้นะครับวิ่งออกไปนะครับ เพียงแค่ 750 เมตร เจอวัดรางบัวนะครับ 1.1 กิโลเมตร จะเป็นถนนเส้นใหญ่ครับ ก็คือ 3087 ราชบุรีผาปก ที่สามารถวิ่งไปที่สวนผึ้งได้นะครับ ห่างจากสวนผึ้งเนี่ยประมาณราวๆสัก 30 กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็บ้านหลังนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยผมมองดูว่ามีความโล่งแบบโล่งมากนะครับ ไม่อึดอัดเลยทีเดียว มีเพื่อนบ้านให้เห็นนะครับ ขณะนี้ฝนกำลังโปรยปลาย ขอโทษทีนะครับ อยากจะชี้ให้ดูให้เห็นเพื่อนบ้าน แต่ว่ามันเปียกฝนนะครับ ข้างในนู้นนะครับ เป็นเส้นทางที่เข้าไปโครงการทิวสนที่ทุกคนหลายคนไม่ใช่ทุกคนเคยถามนะครับ แล้วก็มีโครงการเขาสนอยู่ข้างในทางด้านนู้น ด้านในนะครับ มีร้านค้าถึง 2 ร้านค้าตรง 3 แยกนะครับ ว้าว ไม่อดแน่นอน ด้านหน้าออกไปตรงนี้ก็ร้านค้าร้านใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้ครับอยู่ใกล้กับเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับเพียงแค่2กิโลกว่าๆเท่านั้นใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับรางบัวเพียงแค่2กิโลครับแล้วก็อยู่ใกล้กับเรื่องของอบต.เพียงแค่ 1.3 กิโลเมตรเท่านั้นว้าวเดี๋ยวเรามาดูตัวบ้านกันบ้างกันดีกว่าครับบ้านหลังนี้ครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับอยู่ที่27 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่93 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับพื้นนะครับปูพื้นกระเบื้องให้ภายในครับทาสีเหลืองอ่อนๆนะครับว้าวสวยงามเลยประตูครับมั่นคงแข็งแรงแน่นอนครับเป็นประตูยืดนะครับผม ประตูเชิ้ตไม่มีหรอมีแต่ประตูยืดหรอ <laughs> นี่เลย ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องโถงไว้นั่งเล่นไว้พาเพื่อนมาเที่ยวนะครับส่วนภายในตรงนี้ครับจะมีห้องนอนถึง2ห้องนอนนะครับตรงนี้ บานเกล็ดครับใช้ เปิดแอร์ก็ได้ใช้พัดลมได้นะครับภายในเป็นแบบนี้เลย กล่องทีวีอยู่ตรงนี้ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ไฟมีพร้อมแล้วนะครับในห้องนี้นะครับอันนี้คือห้องแรกเดี๋ยวเราไปดูห้องที่2ครับผมห้องที่2อยู่ข้างๆกันชแวบมีครอบครัวนะครับห้องลูกห้องพ่อห้องแม่ นี่เลยนะครับพื้นที่ไม่แออัดนะครับประมาณกี่เมตรผมนับ9 1 2ประมาณ3เมตรคูณ3เมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับผม ฟึบ ด้านหลังตรงเนี้ยเราสามารถที่จะมีรถจักรยานนักปั่นจักรยานเอามาจอดด้านหลังก็ได้ตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้ ลักษณะของห้องน้ำก็โอเคนะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมถือว่าไม่คับแคบมีในส่วนของการอาบน้ำได้ shower นะครับอันนี้ก็ทำธุระได้นะครับผมถือว่าโอเคนะ ซิงค์ ด้านหลังครับผม อ้าว
อ๋อนี่เลย
<laughs> มีคนมาแอบทำอะไรเนี่ย
นี่เลยนี่เลย
อ๋อทำอะไรอ่ะอ๋อล้างอ๋อ
นี่น้ำไหลด้วย
แม่บ้านหน้าตาเหมือนแม่บ้านครับอันนี้นะครับเป็นในส่วนของที่ว่าทำเป็นส่วนครัวเป็นซิงค์นะครับวางเตาแก๊สได้กระทะไฟฟ้าได้นะครับด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นตะแกรงนะครับมีความปลอดภัยสูงป้องกันขโมยขโจรได้นะครับข้างหลังนู้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่าโล่งๆครับผม นี่เลย ราคาถูกครับ 490,000 เท่านั้นนะครับกับบ้านห้องแถวหลังนี้ครับพื้นที่ใช้สอย 93 ตารางเมตรเนื้อที่ 27 ตารางวาแต่เราออกไปดูข้างนอกครับไม่ใช่แค่หลังเดียวตามผมมาครับ ไฟสวยมากโอ้โหอันนี้มีไฟหลุมด้วยนะครับ ฟึบ หน้าบ้านดูโล่ง อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสา โรมันได้ไหม <laughs> น่าจะได้เนาะ มี3ห้องนะครับเริ่มจากห้องนี้อ้อจริงๆแล้วมีห้องหัวมุมสำหรับใครที่ชอบห้องหัวมุมแต่ห้องหัวมุมเนี่ยจะราคาสูงกว่าคนอื่นนิดนึง ห้องนี้นะครับเหมือนกับห้องนี้แทบจะทุกอย่างยกเว้นสีกระเบื้องสีกระเบื้องนะครับจะเป็นแนวสีส้มแต่ขออภัยทีลืมกุญแจครับเปิดไม่ได้วันนี้แต่ถ้าใครจะมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะหากุญแจมาเปิดให้นะครับหลังนี้นะครับเลขที่ 339/1 มีบ้านเลขที่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปขอแค่ขอย้ายเข้ามาอยู่นะครับติดกับหัวมุมด้านข้างนะครับก็จะเป็นแปลงที่ดินโล่งๆอยู่ 520,000 เท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็หลังนี้ครับที่เรารีวิวเมื่อกี้ 339/2 แปลงนี้นะครับ 490,000 แล้วก็หลังนี้ครับ หลังนี้กระเบื้องภายในจะสีฟ้านะครับผมราคาเท่ากับหลังที่2 9ไม่ใช่9ต้องบอก 339/3 ครับผมตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ ราคาถูกมาก 490,000 ก็ต้องบอกว่าทำไมเจ้าของเขาถึงขายใช่ไหมครับเนื่องจากว่า เขาอยู่กรุงเทพไม่มีเวลามาดูแลนะครับก็เลยอยากจะขายสำหรับใครที่อยากจะมีบ้านสักหลังนึงนะครับเปิดร้านขายของก็ได้นะมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดครับแล้วก็ใกล้กับพวกเทคโนโลยีพระจอมเกล้าที่ผมแจ้งเมื่อกี้แล้วก็ใกล้กับกรุงเทพเนี่ยประมาณราวๆ137 กิโลเมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับผมแนะนำว่า มาดูครับโทรหาผมณัฐชนนนะครับ 0922635563 นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ ตากฝนกันเลยนะครับทั้งผมทั้งทีมงานนะครับคนถ่ายทำอันนี้คือเพื่อนบ้านของเราข้างในบ้านหลังเนี่ยคือสวยงามมากเป็นประมาณลักษณะบ้านเรือนไทยนะครับช่วงเนี่ยบ้านคนอยู่เยอะแยะมากมายเลยริมถนนตรงนี้นะครับไม่เปลี่ยวนะครับแล้วก็ดูสวยงามด้วย ว้าวโห ผมชอบที่ผืนนี้จังเลยอะไรที่เป็นแนวรั้วคอกม้าเนี่ยผมว่ามันดูสวยดีนะถึงแม้พื้นที่ของเขาอาจจะดูต่างกว่าถนนนิดนึง แต่วันนี้ผมณัฐชนนไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย